ถ้าคุณมีตลาดออนไลน์ และมีระบบ AI ช่วยทำเงิน 24 ชั่วโมงให้กับคุณ คุณรู้สึกอย่างไรครับ สวัสดีครับ ผมโอม BigBot ครับ ในวิดีโอนี้นะครับเราจะมาศึกษาข้อมูลกันต่อนะครับ ในส่วนของ BigBot AI นะฮะคลิปที่ 1 คลิปที่2เนี่ยถ้าเกิดว่าใครยังไม่ได้ดูนะครับ ย้อนกลับไปดูนะครับ เพราะว่าคลิปที่แล้วเนี่ยเราพูดกันถึงการสร้างรายได้ ในการขยายธุรกิจตลาดออนไลน์ของเราในรูปแบบของ Affiliate นั่นเองนะครับ และอย่างที่เล่าให้ฟังเลยครับว่าเมื่อเราสร้าง community เนี่ยครับจากตัวเราจากเพื่อนๆของเรา ต่อลงไปเยอะๆนะครับเป็น community คน BigBot ที่ใช้ระบบ BigBot ในการทำงานในการทำเงินนี่นะฮะทุกคนก็จะมีรายได้นะครับ ทุกคนเมื่อมีรายได้นะครับก็จะเป็นคะแนน Big Point นะครับคะแนน Big Point นี้นะฮะสามารถส่งต่อเข้าไป 3 ตลาด แต่วันนี้ตลาดแรกที่เราจะคุยกันนะฮะเป็นตลาด Big Bot ที่เป็นบัตรของ Mastercard และ license ของ Mastercard ที่สามารถใช้ได้ทั่วโลกนะทุกคน แล้วก็บัตรนี้นะฮะสามารถที่จะสร้างรายได้กับเราได้ด้วย ซึ่งมันน่าสนใจมากๆเลยอยากให้คุณติดตามนะครับ แล้วเราไปทำความรู้จักกันครับ จำได้ไหมครับจากวิดีโอที่แล้วนี่ครับเราพูดกันแล้วนะครับว่าเราขยายชุมชน การสร้างผู้คนเนี่ยเข้ามาใช้ระบบ AI BigBot ของเราในลักษณะของ Affiliate แล้วตัวเราก็จะมีรายได้เป็น Big Point นะครับ Big Point นี่ก็คือ 1 Big Point เท่ากับ 1 บาทนะครับแล้วชุมชนของเราที่ขยายออกไปเรื่อยๆ ที่ผู้คนเพื่อนๆของเราไปแนะนำเนี่ยนะครับจาก 10 เป็น100จาก100เป็นพันจากพันเป็นหมื่นเนี่ยนะฮะวันนี้เราจะสมมติที่หมื่น user นะครับ ปรากฏว่าทุกคนเมื่อมีคะแนน Big Point นะครับทุกคนเนี่ยสามารถใช้ 3 ตลาด แต่วันนี้เราจะพูดถึงตลาดแรกที่ทุกคนสามารถโอน Big Point เนี่ยเข้าไปได้ก็คือตัว Gcard นั่นเองทุกคนเนี่ยอาจจะโอนเข้าไป Gcard นะครับต้องการที่จะไปช้อปปิ้งหรือต้องการที่จะโอนจากตัว Gcard เข้าพร้อมเพย์วันนี้นะครับถ้าสมมติว่าเขาโอนกันคนละ 5,000 Big Point นะครับบริษัทจะคำนวณให้เรา 0.5% 5,000 คูณ 0.5 เท่ากับ 25 Big Point มี user อยู่ 10,000 user คูณ 25 เท่ากับ 150,000นั่นหมายความว่า community ของเราทั้งหมดที่อยู่ด้านล่างของเราทั้งหมดนะครับ เมื่อใดก็ตามนะครับที่พวกเขาเนี่ยโอน Big Point นะครับที่เป็นรายได้ของพวกเขาเนี่ยโอนเข้าบัตร Gcard นะครับ ระบบ AI จะคำนวณอัตโนมัติทันทีนะคุณจะทราบทันทีเลยครับว่าคุณได้รับรายได้นะครับ บางทีเนี่ยเพื่อนๆของเราเนี่ยหรือ community ของเราสมาชิกของเราเนี่ยเขาอาจจะโอนเข้าบัตรตอนตี 2โอนเข้าบัตรตอนตี 3แต่ระบบ AI จะคำนวณอัตโนมัติแล้วส่งให้เราทราบทันทีเลยนะครับว่าเรามีรายได้จากตัว Gcard จาก Community นะครับจากสมาชิกของเราแล้ว คือต้องบอกเลยว่าเป็นระบบที่ดีมากๆเลยนะครับ ในตัว Gcard เองนะครับจะมีทั้งระบบในส่วนของ BigBot ที่เราจะสามารถ manage ได้นะครับโอนให้เพื่อนได้นะครับรวมทั้งสามารถโอนเข้าพร้อมเพย์ได้ อย่างที่หลายคนต้องการเลยคือบอกว่าโอ๊ยอยากจะได้เงินสดนะบางทีเราอาจจะเอาไว้ส่วนหนึ่งนะครับในบัตรเอาไว้ช้อปปิ้งหรือเดินทางไปต่างประเทศก็ยังใช้ได้เพราะเป็น Mastercard นะครับ แต่ว่าส่วนหนึ่งเนี่ยอยากได้เป็นเงินสดก็สามารถให้ AI เนี่ยนะครับเขาโอนเงินจากบัตรตรงนี้นะครับ เข้าไปบัตรพร้อมเพย์ของเรา เข้าบัญชีพร้อมเพย์ของเราแล้วคุณก็ไปถอนได้เลย เป็นอัตโนมัติเป็นเรียลไทม์นะครับเลยบอกทุกคนว่าวันนี้นะครับถ้าเกิด community ของเราขยายมากขึ้นมากขึ้นมากขึ้น คุณลองจินตนาการดูนะครับว่ามันจะเกิดอะไรกับเรานะครับเพราะว่าทุกครั้งที่เขาโอนเข้าบัตรเนี่ยไม่ว่าเขาจะโอนกี่บาทก็ตามนะครับ เราจะได้รับรายได้จากส่วนนั้นแน่นอน วันนี้ถ้าเกิดมองข้ามไปในวันข้างหน้าเป็นไงครับโอ้ผู้คนเนี่ยอยู่ทั่วทุกที่นะ สมาชิก community ของเราก็อาจจะอยู่ทั่วประเทศเลยนะครับครั้งต่อไปที่อาจจะมีต่างประเทศด้วย และผู้คนเหล่านี้พอมีรายได้จากการขยาย Affiliate จากการขยายธุรกิจนะครับ แล้วเขาก็โอนเงินเข้าบัตร Gcard แบบนี้เราก็มีหน้าที่รับรายได้จาก Gcard นั่นเอง ต้องบอกว่า Gcard นี่นะฮะสามารถใช้ได้ช้อปปิ้งได้นะครับ เป็น license ที่ Mastercard มอบไปกับ Gcard นั่นเองนะครับก็สำหรับแพ็กเกจรายปีจะได้รับบัตร Gcard ทั้งบัตรจริงแล้วก็บัตรในระบบ AI ของเราไปด้วยนะฮะเดี๋ยวคลิปหน้านะครับ เราจะมาคุยกันต่อเรื่องของ Big Market กับ Big Shop ว่าจะมีรายได้อย่างไรกับ BigBot AI ครับ